สวัสดีครับพี่น้องครับ บรรยากาศช่วงแรงๆนะครับ เนี่ย สี่โมงเย็นครับพี่น้อง เอ็มร้อยห้าสิบมาแล้วครับ
ไปมาจริงจังเลย ไปเลย
นี่ยังแต่บอสซิดป่ะ
เลยทำ บ้าน
โอ้ยเอาไปยังหลายเถอะ
เป็นแดดเดียว
ไปบางงานแล้วบางมืออื่นนี่
บ้านเนาะ
ฮะ
เขาให้ไปก็ให้พูดแล้ว
เบิ้งในกลุ่มไป
บ่
เออเบิ้ง นี่ครับบรรยากาศโอ้บรรยากาศดีมากเลยครับ ไม่มีฝนนะครับ ไม่มีฝนนะครับ วันนี้สุดยอดมากเลยครับ พร้อมพร้อมมากเลยครับวันนี้พร้อมมากเลย นะครับ ที่งานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเต็มวงเต็มโชว์ครับวันนี้ อ้าวใส่เสื้อเหมือนกันเลย
เดี๋ยวจะคลิปมือนี่
โอ้ย นอนเพิ่งตื่น
พูด แต่นอนเพิ่งตื่น
โอ้ยปิด ปิดเพลงสตริงแน่นะครับ คุณได้เปิดเพลงสตริงเดี๋ยวนี้
นั่นค่ะ
เออ เฮ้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 
ใจดี
เป็นแต่คนหลายบ่มือนี่
ถามพี่น้อง
เฮ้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  เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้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 
เอ็มร้อยไหม
อาดสาดครับ ปาด
ครับ
ขาลอยเนาะเมื่อบาทสองมือเนาะ
ลูกเสือชาวบ้านครับผมต้องใช้ไม้กันเท่าแบบนี้เลย
เห็ดเลยท่าเดียวเห็นผู้ท่าเดียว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  แพ้พยวันมืดไผกระได ตกถับแพ้พยวันมืดไผกระได
พี่เดียไม่ให้เราอ่ะ มันเนียน
แจ๋วพยวันฝ่าเหลืองแล้วพยวันฟังเหล็กสามโตมขึ้น แดงจึ้งขึงเลขออกแล้วเข้ามา
อย่าลืมบอกกันเลย
บอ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 กจะดอก
อ่าคอยมักน้
บอบอเจ้าซื้อเพื่อนเขาบอบอก มีคนให้กำลังใจอยู่นะ ซาร่าบอกมา
ำจุ๊บจุ๊บ
จุบจุบ
บอส
ซาร่าฝาก จุบุจุบุมาให้ ตีมันยังอ้วนป่ะ
หลายเทื่อแล้วหลายเทื่อแล้ว
ตี ตีมันยังอ้วนป่ะ
โอ้ หัวเขาคือว่าไปแท้หัวเขาซะนี่
ไผ่ไผ่ ใช่ป่ะ
ว่าผม
<laughs>
เขาจีว่าผมอีก
จะได้เข้ามาไอ้บอลเนาะ
ผมแต่ว่า จงไปเลยเขามันใส่มันโมเมนผมผมหนีเมียนอนบ้านผมนี่นะ
แมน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  ของแท้เลยแหละ
ทิมจงทิมจ่อผมด้วย ใช่ได้ผมนี่ผมฟังเลยเลย
มามาฟองเลย
เป็นประมาทเชิงหน้าเลยไม่ได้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 
มาฟองเลย นัด และฝนตกโหยเดือนสามคอย เปลี่ยนในเด้อกระจก แน่บ่เห็น ยืนห้อยห้อยเดือนสี่ ไปบางงานแล้วติมืออื่น เนาะพอๆกันอยู่พลเฮา สี่ร้อยสามสิบสองโล จิบจิบ ห้าร้อยก็วิ่งมาแล้ว ไม่เป็นไรขอพี่คนขับซอยอยู่ ยาว
ยาวยาวเป็นตะบึก
เออ ขับช่วยเลยยุ่งใช่ไหม
อันนั้นขับรถดีใช่ไหม
ดีมากเลย
เออ ดีแล้วดีให้ไปจอดฟังไหนนะเบีย
เบิ่งยืนดนน้ำมันน้ำตาฉัน โอ้เป็น อากาศดีๆอยู่ บ่ตกดอก
มันเอา
บรรยากาศนะครับ ถ่าย ดูทุกพื้นที่นะครับ ถ้าพี่ปอบ โหลดคลิปได้บ่ โหลดคลิปได้บ่ มาเอา ย่างไปเอาตัว อยู่ใส่ โอ้ อะไรเนี่ย วะ เพิ่นเล่นคลองแล้วพี่น้อง เพิ่นว่าอย่าให้ฝนตกเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ